พ้อกันอีกแล้วในช่อง Madam L มื้อนี้พามานาเด้อ Madam L Ban Na พามานา มาเลาะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งอันสวนบักพริกอีพ่อเพิ่นปลูกงามงามว่าซั่น เดี๋ยวเปลี่ยน นี่คืองัว <laughs> มา มา มาพี่น้อง พามาเลาะนา มาเลาะนายามใดก็ได้แนวกินไปเมือเต็มตา ผักนางอ่างหญ้า <coughs> ดูชี้ ดูชี้ เข้าไปดูชี้ อึ๊บ โอ้ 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 ลวดหนามบักจัก โอ้โห นี่พริกต้นน้อยๆ มันคืองามแท้พุ่น เด้อ เป็นประเภทบักพริก บักพริกจุ่มพี่น้อง บักพริกจุ่ม บักพริกหวี นี่ไหม ป๊าดที คักแน่แท้วะพุ่น อันนี้คือบักพริกหวีเด้อพี่น้อง พริกหวี เป็นหวีเด้ มันเป็นหวีก็สิว่าเอิ้นว่าหวี หรือบางคนเอิ้นจุ่ม <laughs> บักพริกจุ่ม อันนี้หั่นบักพริก อันต้นนี้หั่นบักพริกเครือบ้านเฮา บักพริกเครืออันนี้หั่น นี่หน่วยมันสิเป็นปุ่มๆ ใหญ่ๆ จังซี่
จะเอาไปกิน
นะจ๊ะ พริกเครือ พริกปุ่ม โอ้ บ่ได้ซื้อพริกละบัดนี้หั่น <laughs> เบิ่งงามงามพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ ป๊าด เหลียวเห็นอันนึงแวบๆ ป้าสิพาไปเบิ่งของดี ของดีในสวน นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่พี่น้อง มันกานอยู่เด้ มันหันกานบ่แห้งนี่เด้ นี่กล้วยด่าง กล้วยกาน เห็นไหมพี่น้อง เห็นเด้ เห็นเด้ เห็นอยู่บ่ ไปเบิ่งกกนี่ แห้ง แห้ง แห้งด่างแห้งนี่ นี่ของดี ด่างลายทหารบ่นี่เขาว่าหั่น อือหือ ก็สิเก็บ มาเก็บดอกบักอึพร้อมพี่น้อง
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยตัวนี้ ใส่โคก ใส่โคก
<laughs> ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยคอก ปุ๋ยออร์แกนิกเฮานะ เพิ่นโพด โพดโพบักแตงโม โพดโพมักแตงโม โอ้หมาแม่ ว่าสิเก็บมาเก็บอัน มักอึ มักอึก็เครือใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ่นนะ พุ่น มันเอาโลด มักอึเก็บมะเขือคืนไปกินกับป่นกบก่อน นี่แม่มะเขือคืนนี่ มะเขือลายมะเขือคืนพี่น้อง มันก็สิเปาะอยู่นะมันเขือคืนกินกับป่นกบนี่เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันดีดีตัว เขือคืน พุ่นนะอันดอกบะอื้อแม่ ใบบะอื้อแม่พุ่นนะ ป๊าด
มันใหญ่ขึ้นมามันก็ อันนี้ได้หรอ
พุ่นนะ เด้อพี่น้องใบบะอื้อน้อยมันก็คือสิใหญ่เนาะพุ่นนะแต่ว่าลังน้อยมันก็ติดลังน้อยก็บ่ติดเด้อพี่น้อง ฝนแห้งหลาย 2-3 มื้อบางหัน ไปเดี๋ยวเฮาสิไปเอาอันกกกล้วยด่างไปปลูกที่บ้านกันเนาะ เจอของดีแล้วเทื่อมันสิได้ออกลูกออกเต้าเทื่อมัน เอาไว้เบิ่ง ปาดอันเครืออันบักบวบแม่พุ่นปาดปลาดพุ่นน่ะอยู่เทิงอันพุ่นหน่วยบักใหญ่นึงพุ่น
โอ้ยเอาบ่ได้แล้ว
โอ้โห
ไปจังได
มันขึ้นกกไม้บักบวบ
สูงโพด
นี่ใบมันด่างหั่นเด้ ด่างลายทหารได้นี่ นี่ นี่ดูชี้ เอามันก็คือมีลูกน้อยแล้วสันตัวนี้ลูกน้อยมันคือบด่าง ดูซิดูซิ
เงินบ่ละแอว มันได้บ่เออได้ เอ้ย พอเล็กน้อยพวกนี้มาขนกุบไปเบิด
ของเราละลกขึ้นเลย ของอีสันน่ะลกขึ้นแบบเงาเลยนี่เลยพี่น้อง
ไปเบิดเงาคือกัน
เดี๋ยวพี่น้อง
เอามันใหญ่ขึ้นมามันก็เศีร้าได้ละแอว
ด
มันใหญ่ขึ้นมามันก็เศร้าด่างได้ละ
จังหวะ
มันมุยมุยออกเลย
บอ มันขยายออกไปเรื่อยมันบ่แค่เอาไปเบิ่งกันซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันบ่กลายพันธุ์นี่เด้ เอ๊ะมันเป็นน้ำอีหยังล่ะ
อันนี้คือเห็นบ่ มันเริ่มเห็นบ่เริ่มจางเลยจ้ะ
เด้
เดี๋ยวให้เราออกเอา
มันเป็นกล้วยหอมนะพี่น้องกล้วยหอมเนาะ
กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางกล้วยเล็บมือนางพี่น้อง ต้นมันก็สิบ่อันนี้ดอกบ่ใหญ่ดอก ได้แล้ว ได้แล้วกล้วยด่างลายทหาร โอเคค่ะ
เอ้า เอามีดไปไว้ใส่แล้วนะ
จ้า พบพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ดูสิ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ปลาฮ้อนฮ้อนฮ้อน